เนาะ เยอะมาก
สวัสดีครับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
เป็นเช้าที่แดดจ้ามากๆมือนี่
เมื่อวานเราไปสอนฮวก เห็นตัวใหญ่ๆเพิ่นกำลังออกแข้งออกขาหลายบ่าวเคนจะทำบ่อเลี้ยงกบ
ทดลอง
ลองเบิ่ง <laughs> ทดลองจะเลี้ยงได้อยู่บ่
เนาะ พี่น้องกับคอมเมนต์มาบอกว่าเอาไปเลี้ยงเนี่ยบอกเคนมันออกแข้งออกขาพอดีเลย บอกเคนก็เลยสิทดลองพี่น้อง
ครั้งแรกลองเลี้ยงเบิ่ง
ก็เลยสิมาเตรียมเตรียมบ่อก่อนเนาะเขาเรียกว่าเตรียมบ่อเนาะ
ครับ เตรียมบ่อก่อน เตรียมบ่อก่อน
เมื่อเช้านี่บอกเคนไปซื้อแยงเขียวมาจ้ะนี่
เอาแยงอ้อมขุดบ่อตรงกลาง
กับ อ่า
หน้าตาสิออกมาเป็นแบบใดเดี๋ยว มาลุ้นกันพี่น้อง ครั้งแรกคือกัน
แต่ดับแรกนี้บอกเคนสิ
อ้อมก่อน
อ้อมก่อนเนาะขึงก่อนไว้ง่ายกันเนาะ
นี่จ้ะ
ขึงแล้วขุดหลุมตรงกลางไหมแน่
นี่
เอาผายางดำลงอ่าจัดการเลยจ้าทางงานกะ เอามุมใดก่อน
นี่เลย
ตะปูตอกรถเด้อ ร้อยหนึ่งเมื่อเช้านี่ไปซื้อมาพี่น้อง ลงทุนเทื่อแรก แท็กซี่เป็นอะไร ถ้าแบบบ่อบ่ผ่านก็ไปเอาแบบที่เพิ่นเพิ่นขายลูกมันเนาะ
นี่
มามามาเลี้ยงมาเลี้ยงไว้กินลองเบิ่งพี่น้อง
น่าสิ นั่นอยู่ดอก
ทดลองไว้อนาคตอาจจะทำ เลี้ยงขายก็เป็นไปได้ได้ล่ะ
นั่นแหละ
อีหลี อ่ะเดี๋ยวหันบอกเคนจัดเตรียม ขึงขึงให้อ้อมครบสี่มุมเลยแม่นบ่จ้ะ
นี่
เดี๋ยวมาเบิ่งกันอีกทีเนาะ
เรียบร้อยแล้ว บ่อกบน้อยของบ่าวเคนนี่ครับ ใส่น้ำมาเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาแต่งรอบบ่อ ให้สวยงามก่อนที่เราจะไปจับกบน้อยหรือฮวกตามธรรมชาติมาเลี้ยงครับ เดี๋ยวพอกินแต่งก่อน
ไปเอาจอกมาลอยพี่น้อง เพื่อให้ฮวก มันจะได้มีที่ลบแดดเนาะบำบัดน้ำนำไหมแน่จอก โอ้โหพุ่นนะเอาอีเหนามาใส่เลยบ่เอาละบ่ได้กบกะก็เอาไว้เลี้ยงปลาต่อพี่น้อง เทื่อแรกเทื่อแรก ถ้าผู้ใดเคยเลี้ยงก็คอมเมนต์มาบอกให้เด้อจ้าว่าบ่าวเคนต้องทำยังไงบ้างหลังจากนี้ฮะเนาะ
จ้า
เดี๋ยวสติ๊กจะเอาไอ้ช็อกขีดมดนะพี่น้องมาโรยรอบนี้จ้ะเพราะว่ามดถึงมานี่เด็เริ่มมาเลยแต่ก็ต้องเอาสแลนมาขึงแล้วนี่เนาะ
แม่นเดี๋ยวก็ขึ้น
กันร้อนพร้อมแล้วก็กันนกจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันบินลงมาจิกลูกกบเฮาไปกิน นกหลายๆอยู่นี่ค่ะน้องอันดาเฮงเลี้ยงนกไว้หลายอยู่พักเด้อนี่พี่น้อง
ผักอย่างนะ ผักเขาเอิ้น
ไวเตอร์วอเตอร์เกรส
มอเตอร์เกตปลูกง่ายปักลงไปเลย
เอาละงานนี้บ่ได้กินกบก็ได้กินผักแล้วพี่น้องเอ้ยรอบข้างเราก็มะคงมะเขือกระพงกะเพราพริกจ้ะส่วนน้อยๆพื้นที่แคบๆพี่น้องมันบ่ได้กว้างเด้อจ้ะพี่น้องเบิ่งในคลิปมันคือจังเบิ่งกว้างแต่บ่กว้างจ้ะพี่น้องพื้นที่นี่ดิชนกำแพงเลยสติ๊กก็ปลูกอย่างละนิดละหน่อยไว้นั่นกับกระชายมะเขือนี่ทำไงต่อครับหลังจากนี้
เราก็จะไปหาลูกกบลูกฮวกมาใส่หลังคาเขาค่อยใส่ทีหลัง
น้ำสิบ่ฮ้อนบ่
ต้อง ต้องเอาอย่างมาขึงพร้อม
โอเค
ไปลุยกันต่อ
มาพี่น้องบัดนี้ทำบ่อไว้เรียบร้อยเลยโอ้ลมลมลมเราก็มาหาไปเลี้ยงบัดนี้ พี่น้องว่าหาไปเลี้ยงเลยมีปะได้ละหนึ่งตัวนี่จ้ะโอ้มียังเอานี่ไหมเอานี่ไหมเอาใส่ถังพุ่นเลยผัก
โอ้สติ๊ก
ชิได้
นี่
ป้าพี่น้องนี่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 มามามาพอหมกขาเลยเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยง
ขาแล้ว วันนี้เอาไปเลี้ยงเด้อ
พี่น้องบอกเอาไปเลี้ยงเลย
เราจะลูกกบ
นี่
ลึกแหงได้นี่
ลึกแล้วท่วมหัวลิบลิ่วเลย
ลึกลึก
เอาสอนเอามันอยู่เข้ม
โอ้เข้มๆแบบนี้
ๆที่ไหน ป้า
คัดเอา
เมื่อวานนี่หันเขาลากเอาค่ะมันอยู่น้ำลึกมันบ่ได้ตัวใหญ่หลายปานใดมันมักอยู่เข้มๆตัวใหญ่ๆนี่
คัดเอาคัดเอา
คัดเอาคัดเอา เมื่อวานพี่น้องบอกสติ๊กว่ามันมีลูกเขียดตะปาดกับลูกเขียดเขียวกินได้คือกันแซบแม่นแม่นจ้ะพี่น้องแซบ อันนี้จังว่าหัวกบ
สอนมั่วๆได้นี่
อืมบาทสองบาทสาม จ้ะ ทำบ่อแล้วไปเลี้ยงแบบนี้ อันใดที่สติ๊กบลูพี่น้องก็บอกเนาะจ้ะคอมเมนต์บอกสติ๊กก็ได้ความรู้ว่าอ๋อเมื่อวานมันมีลูกเขียดเขียวกับลูกเขียดตะปาด
มันเริ่มออกขาเลย
นี่แหละพร้อมที่จะพอดีเอาไปเลี้ยง
ข้างบนอีกนิดนึง
บอกอึดพี่น้องเอ้ยเมื่อวานพี่น้องคอมเมนต์มาว่าย่านมันดับแนวว่าสัน <laughs> มันบ่ดับพี่น้องมันยังบ่อึดเห็นบอกสติ๊กเอาไปเมื่อวานนี่ค่ะกันยังอยู่เต็มเลย เขาก็บ่ได้เอาเบิดปันหั่นจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้จะเอาไปเลี้ยง ไม่มีกุ้งด้วยเอาไปเลี้ยงนำกันเลยบอกเคน อีดี เอาไปเลี้ยงนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะกุ้งก็ถ้ามันขยายกะ ก็ได้กุ้งพร้อมถ้ามันบ่ขยายกะกบก็กินมันเองแหละ
มันจะเลือกตัวที่แข็งแรงนี่
นี่พร้อมออกขาเลยนี่
พร้อมไปแล้ว
แต่มึงมึงใกล้ๆดู
นี่
นี่ดินี่ดิ
มีแข้งมีขามันโดดแล้ว
โอ้
เราจะมาดูกันเลี้ยงกบธรรมชาตินี่ มันที่ใหญ่ให้เราอยู่บ่ โอ้โหก็เอาลงไปซื้อ
อืมนะ หลายอีหลีหลายอีหลีว้ายผู้ขึ้นน้ำบ่คิดมันขึ้นน้ำบุบบบบุบบบเลย น่าน่ะพี่น้องเห็นบ่
ติดดาวไอ้แต่ไหนอยู่กลางน้ำผมพี่น้อง
นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ มันบ่อึดอีหลี อันนี้นี่แต่เบิ่งเด้อแต่เบิ่งมันขึ้นน้ำตกน้ำเด้อ
ตกน้ำ
ไอ้บ่ ที่ไหน ว้าพุ่นน่ะ
ซ่อนอยู่แต่เคมฝั่งนิดนี่
ตัวใหญ่มาก
เดี๋ยวมาใส่แล้ว
พร้อมออกขาพร้อมเลี้ยง
เดี๋ยวมาใส่แล้ว ตกน้ำแล้วป่ะ
ได้หลายแล้ว
แบบนี้คือสินะ
จ้า
มีสี่ขาแล้ว
สี่ขา
เดี๋ยวจะ
แล้ว
หาหด
บาไปเฮาเทลงน้ำนี่เลยมันบอกบอกเคนนี่
แม่นจ้ะ
เททั้งน้ำนี่เลยเนาะ
จ้ะ
เอาน้ำจากบ่อนี้ไปนำ พี่น้องโอ้น้ำกระบนิ่งเนาะพี่น้องหลายตา อ่ะเดี๋ยวให้บอกเคนสอนก่อนเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง ว่าได้หน่อยได้หลายสำไรเนาะบอกเคนเนาะ
จ้า
เบิ่งมันขึ้นน้ำสติ๊กออนซอนพี่น้องบัวน้ำขุ่นๆถ้าเบิ่งเด้อ ถ้าเบิ่งเด้อ มันหลายอีหลีน้ำก็บักลึก
เดี๋ยว
เอาในใดก็บ่เบิดดอกจ้ะ
ขอบาทนี่จักบาทเลยด้วย
เอาเอาเอาซะเลย มึงดูมุมใดหลาย ลากมาเลย ลากมาเลย สวิงมาสอนเอา
พอพอเลยบอกพอเลย
ที่ไหน
พี่ดิ
ว้า เต็มสวิง
ปีเลย
เอาเลือกเอาแบบนี้เพราะมันมีทั้งหวกกบและก็หวกตะปาดจ้ะ
จากเลือกเอา
แล้วก็กุ้งนำ เดี๋ยวสอนแล้วพาพี่น้องไปปล่อยน้ำบ่อแล้วมาเบิ่งกันเนาะว่า
บอกของเขาจะเป็นยังไง
<laughs> เอาเล่นกันพี่น้อง ได้หลายเลยพี่น้อง นี่จ้ะ
นี่คือเราได้
เลือกเอาแต่ตัวที่
นี่
กกขา ดิ เห็นป่ะพี่น้องมันเป็นสี่ขาเลย
มันเริ่มมีขาแบบนี้เขาจะเอาแบบนี้
ได้หลายขนาดได้นี่ เห็นป่ะ ขนาดเมื่อวานเอาไปกินเลยยังบุด
นี่จะเอาไปเลี้ยง
วันนี้เขาจะเอาไปเลี้ยงนี่จ้ะ
นี่ เป็นเริ่มแบบนี้เลย
เอาแต่รุ่นแบบนี้เลย
ไปเดี๋ยวไปปล่อยในบ่อของเรากัน
เขียนเอาหยาไปนำ กลับมาแล้วพี่น้องก่อนหน้าเอาสเลน มาบังแดดไว้จ้ะบังแดด
เพื่อน้ำร้อน
กันน้ำร้อนกับ เฮากะสิกันนกไปในโตเนาะ
นี่นี่ดิ
ว่าเฮาบ่อยู่มันสินกลงมา
เดี๋ยวเปิด
จิกินฮวกของเฮา
เอาปิด
ตอนนี้ยังเอิ้นว่าฮวกอยู่เด้อจ้ะหรือลูกออสเพราะว่ามันยังบ่เป็นกบเนาะ อืม ก่อนหน้าบอกเคนเอาของเมื่อวานนี่แบ่งลงบ้างแล้วได้เนาะ
สิบ สิบสามตัว
พอเมื่อวานก็แบ่งไว้หลายอยู่จ้ะแต่ว่ามัน ตื่นเช้ามามันก็มีบางตัว
นี่ดินี่ดิน้อยอย่างนี้กระติก
<laughs> ใช่
นี่ดิ
เห็นว่าพี่น้อง อยู่ใน อย่างนะ
จอกว่ะ
จอกเออ
นี่ดิ
หัวจะปัดอยู่ฮะ เอาเอาค่อยๆลงไปดูเทเลยบ่ได้บอกค่อยๆเทลงไปนะคือว่าไหนใดบอกเคนบ่อยากเอาน้ำนี่บอก บอกเคนเนี่ยมันเป็นน้ำ น้ำขุ่น
หน้ามันนั่นแล้ว
บอกเคนต้องค่อยๆตัก
นี่เนี่ย
เอาหญ้ามานำ
เนี่ยมันนะ
เอาลงไปเลยบ่ได้บ่หญ้านี่ก็
เดี๋ยวค่อยเอาลง
นี่พี่น้อง นะเอามันลง ลงไป เฮ้ยลงได้ก็แล่นเลยนะนะ น้ำกับน้ำปลานี่แหละพี่น้อง ผู้ใดมีความรู้ก็บอกบอกเคนสติ๊กเนี่ยเด้อจากครั้งแรกจากพี่น้องก็ไปศึกษามาบ้างแล้วแหละพี่น้องแต่ว่าศึกษากับประสบการณ์มันต่างกันเนี่ยนะบอกเคนเนาะ
เมนจ้ะ
เราก็ต้องลองเบิ่งจ้ะ
แต่ที่ทดลองเอาลงไว้ฮะมีตัวนกตัวอย่างนะ
เนาะ เท่าที่ไปเบิ่งมาเพิ่นว่าน้ำบ่แม่นปัญหาจ้ะแต่คะแนนจะให้น้ำนี่เน่าเสีย น้ำเน่าเสียมันสิบ่กินอาหารบ่เคนจะใช้หยังเป็นอาหารบัดนี้
ไข่
ไข่แดงต้ม
ไข่แดงต้ม
ต้มไข่แดงหรือบี้บี้พี่น้อง
เอาตะกร้ามาตักก่อนนะ
อันเดี๋ยวสติ๊กเอาตะกร้าข้าวปุ้นก่อนเด้อจ้ะที่เรากินแล้วเอามาตักเนาะ
จ้า
พี่น้อง เยอะมาก เยอะกับเฮาเผื่อรอดเนาะเผื่อรอดเผื่อบ่รอดจ้ะ ถ้ามารอดเบิร์ดเนี่ยโอ้ work มากเลยนะ มันจะเป็นกบทั้งบ่อเลยนะ
<laughs> ว่า ว่า
บ่ได้นับพี่น้องว่าเอามาปล่อยจักโต
ไม่ได้นับแหละ รอดจากโตคนแหละ
เอา เอาไว้นับตอนมันรอด
<laughs> เฮ้ยนับแต่มันรอด
ถ้าบ่รอดเอาไปซื้อในตลาดมาปล่อยเนาะ
<laughs> หาสอนเอาอีกบ่
<laughs> คือไปหาสอนหัวเห็นมันเป็น
เราต้องทดลอง
ตะสีเอามาทดลองเรื่อยๆจ้ะ ได้หลายขนาดเลยย่านแบบ หาสิบตัวอยู่ ประมาณนี้เลยเนาะโอเคเนาะ
แบบ จ้ะ
คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อพี่น้องถ้าผิดสูตรผิดตอนหม่องใดก็ได้
อืม
หรือว่า <coughs> ขออภัยพี่น้องหรือว่าอาหารกะ พี่น้องเคยเลี้ยงเลยกะคอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อว่าต้องให้อาหารแบบใด เทื่อแรกอีหลีเพราะพี่น้องแนะนำว่ามันหลายปานนี้เอามาเลี้ยง ก่อนหน้าบอกเคนกะเอาใบไม้เอาอิฐบล็อก
มีกุ้งด้วยดิ มีกุ้ง
มีกุ้งด้วยจ้ะเอากุ้งมานำ ติดกุ้งมานำหลายตัวอยู่ดิ เผื่อกุ้งมันขยายอีก แต่ถ้ามันบอกขยายก็เอาไว้ให้ลูกออสกินซะ <laughs> จ่องนี่เอาใส่ได้อีกบ่พี่น้องหรือว่าพอแล้วสำนี่
ได้อีก โอ้ยโดดละ
โอ้โดดแล้วโดดแล้ว ขึ้นจากน้ำกระโดดกระติดยังติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงอยนี่นะ
นี่จ้ะ
เด็กงอยนะ
นี่ตัวนั้นหันบ่มีแล้ว เอากุ้งมากุ้งมา
อืม อืม อืมเก่งขนาด
มือจักมือนี่จะให้อาหารได้นี่มือนี่บ่ให้แน่นอนมือนี่แม่นบ่เคน
แม่น
มันยังตื่นที่ตื่นนี่อยู่เนาะ
มือสองมือไปแหละ
เนาะให้มันปรับที่ก่อนเนาะมันยังบ่กินอาหารดอก บวกกับลูกออสนี่บ่แน่ใจ ฮะถ่ายพี่น้องมาใกล้ๆดู
ดีบ่อของเรา นะ <laughs> เรียบร้อยคุณดิมันไปหลบ มันก็หาหลบเพราะบอกเคใส่อิฐบล็อกไว้ให้เพื่อนนำอยู่ เดี๋ยวจะหาที่หลบ แดดทำที่บังแดดให้เพื่อนอีกอยู่แบบนี้เพื่อนฮ้อนเฮง นี่
ขอบของเนี่ยบอกเคนเดี๋ยวเอาพวกกระเบื้องเอาพวก
เผื่อเพื่อน
อหย่างมาแบบเพิ่นออกขาเลยเนาะ
เผื่อเพื่อนออกขาแบบนี้เพื่อนจะได้ออกมาลบได้ได้ปีนได้ นี่เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนี่ เรียบร้อยบ่อของบ่าวเคนเสร็จแล้วมือเดียว ขุดแต่เช้าเผื่อทำเผื่อนู่นเผื่อนี่เผื่อไปซ่อนใช้เวลา
เกือบค่ำ
<laughs> ค่ำใช้เวลานานอยู่ครับนี่เดี๋ยวจะอัปเดตดูเรื่อยๆเนาะสติ๊กเนาะ
จ้า
ว่ากบของเราไปถึงไหนแล้ว
จะรอดกี่ตัว
จะรอดกี่ตัวจะเป็นกบให้เราอยู่เบาะเนาะ
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า